สวัสดีคุณผู้ชมนะทุกท่านด้วยนะครับผมโยผมโมเมนต์ครับผมชื่อคาชานะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft ครับผมกับในช่วงของ Mod Review นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมมี mod มารีวิวครับผม mod นี้ครับผมค่อนข้างอิงประวัติศาสตร์เนี่ยผมนั่นก็คือ mod ของ American Revolution เนี่ยผมการปฏิวัติอเมริกา เนี่ยครับผมผมจะไม่บอกที่มาที่ไปนะครับทุกท่านสามารถ search เข้าไปดูได้ครับผมตาม Google นะครับการปฏิวัติอเมริกานะครับผมอิงประวัติศาสตร์มาเลยนะครับแล้วก็ทหารจะแบ่งเป็นสองฝ่ายครับผมระหว่างฝ่ายอเมริกาแล้วก็ฝ่ายบริติชนะครับผมหรือว่าพวกอังกฤษเขาเนี่ยครับผมนี่ฮะสุดยอดมากเลยครับผมจะเห็นว่าทั้งสองฝ่ายจะจับปืนนะครับรู้สึกปืนนี้รู้สึกจะเป็นปืน musket นะครับผมเป็นปืนที่อัดดินแล้วก็ยิงไม่ใช่อัดดินดิมันอัดลูกกระสุนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ยิงเนี่ยครับผมมันเป็นช่วงในอดีตกาลแล้วนะครับผมช่างหัวมันนะฮะโอเคนะครับ รู้สึกว่าตัว spawn มันครับผมจะมีอยู่สี่ตัวนะฮะนี่ครับผมแล้วก็มีตัว spawn แบบพิเศษนะฮะอันนี้ครับผมวิธีการ craft นะฮะก็คือการใช้ iron ครับผมสองอันนี้นะแล้วก็ gunpowder วางไว้ตรงกลางห้าอันนะครับผมแล้วก็ อันนี้ plank นะครับผม wooden plank นะฮะอันนี้ก็เป็นอเมริกาบล็อกนะครับผมถามว่าไอ้สองบล็อกนี้มันทำยังไงไม่ใช่ทำยังไงมันเอาไว้ใช้อะไรสองบล็อกนี้ครับผมมันเอาไว้ใช้ในการ spawn นะฮะผมจะลอง spawn ดูว่าผมเพราะผมก็แม่งไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับรู้สึกจะ spawn เป็นอาหารมั้ง เอิมทำไมมึงไม่ spawn ครับ อันนี้ของอังกฤษนะฮะอันนี้ของอเมริกา เอิม spawn หน่อยดิ spawn ดิลูก spawn เดนะครับมันเป็น spawn อะครับจริงๆมันเป็น spawner นะเฮ้ยหรือว่ามันไม่ กูว่ามันไม่น่าจะเกิดมาว่ะ ลองเอาวางไว้หลายๆบล็อก oh my god ไม่น่าเกิดมาว่ะครับ ให้ตายเถอะหรือว่ามันมี spawner ของมันอยู่แล้ว spawner ของมันเป็นอันที่อยู่ในมือเราหรือเปล่า อาจจะใช่ก็เป็นได้นะครับ เอ่อ เอาเป็นว่าเราทำบล็อกสองบล็อกนี้ไว้เล่นๆละกันนะครับเพราะว่าไม่เห็นมีตัวอะไรเกิดมาเลยสักตัวนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ครับผมมันเป็นตัวทหารอังกฤษเนี่ยครับผมที่ถือมีดเนี่ยฮะนี่ครับผมโคตรหล่อตัวนี้ก็เป็นทหารอังกฤษที่อ่าถือปืนโอ้โหแม่งจะยิงกู นี่ครับผมแล้วก็ไอ้สองตัวนี้ครับมันจะทำสงครามกันนะครับห้ามอยู่ใกล้กันครับผมเพราะว่ามันจะใช้ musket ยิงกันนะครับ เพลียมากครับผมมึงเจอทหารอเมริกากูหน่อยโอ้โหฟันแล้วครับ damage เขาสองครับผมโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเขาฟันเพื่อนมึงมันทำไมมึงไม่ฟันเพื่อนมึงคืนบ้างวะ ให้ตายเถอะนั่นแหละยิงไป ยิงอีกนัดหนึ่งเดี๋ยวก็ตายแล้วทหารอเมริกาโอ้โหมันยิงยากขนาดนั้นเลยโอ้โห ปืนสมัยก่อนต้องเข้าใจครับผมว่ามันยิงยากนะฮะเพราะว่ามันต้องใช้ลูกกระสุนในการ reload ด้วยเนี่ยครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูปืนที่มันใช้การที่ใช้ในการยิงกันนะฮะ นี่ครับผมวิธีการ craft musket นะครับก็คือนี่ครับผมเหล็กสามก้อนครับผม wooden plank นะฮะแล้วก็ gunpowder หนึ่งอันอันนี้ก็เป็นกระสุนมันนะครับผม musket ball เนี่ยครับผมจะลองเปลี่ยนเป็น time ไม่ใช่ time ดิ เป็น game mode ศูนย์นะฮะวิธีการยิงครับผมก็กดคลิกขวายิงได้เลยนะฮะ นี่ครับผม damage ที่เข้าไปจะอยู่ประมาณสิบนะฮะเราก็ต้อง reload ด้วยครับผมเพราะว่าปืนนี้นี่บอกเลยว่า reload ได้ค่อนข้างยากเดี๋ยวเดี๋ยว reload ตัวไหนวะ Q นี่ไม่ใช่ละ R เปล่าวะ นี่ไง reload complete โอ้โห กดคลิกขวาค้างไว้นะครับผมกว่าจะยิงออกมาได้แต่ละลูก ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผม ไอ พี่เอง ถ้ามันจะขนาดนี้โอ้โห มันนานนะครับกดคลิกขวาค้างไว้ประมาณกี่วิดีวะ โอเคเสร็จแล้วยิงครับผมต้องกดคลิกขวาค้างไว้นะครับในการ reload นะครับผม ประมาณห้าวิดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฟักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าจะเอาชัวร์ๆสิบวิเนี่ยครับผมเราถึงจะ reload อ่า musket นี้ได้นะครับผมทั้งหมดทั้งมวลของ mod นี้มีแค่นี้ครับผมเพราะว่ากูเป็นร้อนในนะครับผมขออภัยด้วยนะครับพูดเยอะไม่ได้ครับผมตอนนี้ปากเจ็บไปหมดแล้วครับผมลิ้นโดนทีกูกรีดน้ำลายโดนทีกูจะตายนะครับผม ไม่ต้องพูดถึงเคี้ยวข้าวนี่กูดั้งแบบชักดิ้นชักงอตายห่าเลยครับ รำคาญมากเลยร้อนในนะฮะตอนนี้เอายาม่วงทายแล้วยังไงยังไงก็ไม่หายจะมาเป็นครบหนึ่งอาทิตย์อยู่แล้วเนี่ยนะครับช่างหัวมันนะครับผมใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะสำหรับใครที่อยากจะได้ mod นี้ผมจะเอาไว้ลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่าง description นะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ผมได้นะผมมากครับ
Gravity's got a hold on me, and I'm looking for something to set me free. Gravity's got a hold on me, and I'm looking for something to set me free.
There is a force that can hold me down, it ain't never gonna hold me back. So I sat on top of the world for a minute. When it hit it, I could find a crack. I said, uh, make way in the atmosphere.